พี่น้องเกษตรกรชาวไทยผู้ที่สนใจในการปลูกอินทผลัมทุกท่านครับผมรองศาสตราจารย์ดรทัศน์ธรรมพิไลแดงครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทยวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร นะครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ปลูก ปาล์ม นะปลูกปาล์มก็เป็นระยะเวลาก็ ตัวเนี้ยน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ปีได้ นะครับในในการปลูกปาล์ม ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่มีการปรับเปลี่ยนมาปลูกอินทผลัมครับโดยใช้พื้นที่ตรงนี้ โดยการโค่นปาล์มที่ต้นโตๆอย่างนั้นนะครับลง พื้นที่ตรงนี้จำนวนสิบห้าไร่ ในการที่จะปลูกอินทผลัมสายพันธุ์สยาม เอส วัน จากการเพาะเมล็ดนะฮะ ทั้งหมดเลยในพื้นที่ตรงนี้ก็จะทำการปลูกในวันนี้ ซึ่งผมก็ได้เดินทางมาจาก มหาสารคาม ก็ มาถึง เมื่อวานช่วงค่ำๆประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะครับก็ก็เข้าพื้นที่ไม่ได้ก็ก็แวะไปนอนที่ที่ชายทะเลมาเมื่อเช้าก็ได้บรรยากาศชายชายทะเลที่ ที่ที่โอเคนะครับเช้านี้เราก็เลยเดินทางเข้าแปลงแล้วก็จะปลูกกันในพื้นที่นี้ จำนวนสิบห้าไร่ในสายพันธุ์สยาม เอส วัน จากการเพาะเมล็ดทั้งหมดเลยเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ทางด้านของภาคใต้ของเรา ก็มีการปลูกทดลองปลูกกันทุกๆจังหวัด ก็รอดูผลก็จะมีบางจังหวัดครับที่ให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วมีลูกมีผลเรียบร้อยแล้วสำหรับสายพันธุ์สยาม เอส วัน จากการเพาะเมล็ดที่บอกว่า อินทผลัมปลูกในภาคใต้ไม่ได้ อันนี้เรากำลังพิสูจน์กันอยู่นะครับเพราะว่ามี บางต้นของสยาม เอส วัน ก็เริ่มผลิดอกออกผลและเริ่มให้ผลผลิตและ ก็ เป็นที่น่าพึงพอใจครับสำหรับสายพันธุ์นี้ สำหรับใครที่มีความประสงค์ที่จะเริ่มต้นก่อนคนอื่นเขานะก็สามารถติดต่อทางด้านผู้จัดการฝ่ายการตลาดได้เลย ในพื้นที่ภาคใต้ของเราซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่า สามารถปลูกได้และก็สามารถเจริญเติบโตได้แต่เรา ขอพิสูจน์ด้วยภาพ ขอพิสูจน์ด้วยการกระทำว่ามันสามารถให้ผลผลิตได้จริงๆจากแปลงที่เราทดลองปลูก ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มทยอยให้ผลผลิตแล้วในหลายๆแปลง นะครับในหลายๆแปลงที่เราได้ทดลองปลูกแล้วถ้ามีผลผลิตยังไง ผมจะเก็บภาพผมจะเก็บคลิปวิดีโอ ให้กับทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับพี่น้องภาคใต้ของเราที่รอรอผล จากการทดลองทดสอบครั้งนี้ของเกษตรรักดินอินทผลัมประเทศไทย สุดท้ายทิ้งท้ายกันที่อินทผลัมเพาะเมล็ด ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ